ลืมดู teacher สิลูก teacher เขาทำท่าอะไรเนี่ย
ตั้งกล้อง แกมันมีอยู่ตรงนี้แหละเอาเร็วๆ เต็มนะครับ เอาให้เต็มเลย
ไม่หลวมหรอก
เก่งจังเลยดู teacher ไม่ยิ้มอ่ะลูกยิ้มเขาหน่อยเถอะ
กึม กึมมองอีหน่อยสิ ยิ้มให้อีหน่อยสิ Can I have your smile?
นิวต้องทำตลอดลูก teacher ทำตลอดหรือเปล่า
เดี๋ยวกลับบ้านนี่
มงกุฎไม่เอาเหรอ ให้ยืมนะมีสองอัน ไม่เอาเหรอ ไม่รอนะ ถ่ายรูปลงมาจะได้รอๆนะ
มองข้าง นู่นมองข้างหน้ามอง teacher นู่นดู teacher นู่น
เอ้ยเดิน
เนวควงกระทา เนวควงกระทา
นอนหมุนแล้วลูกหมุนแล้วหมุนหมุนหมุนออกกำลังกายหมุนลูก โทษนะคะ เดินอยู่ ไม่ teacher ดุ teacher ดุ แม่ยืนรอตรงนี้แหละแม่ไม่ไปไหน
หรือว่าพี่ได้ภาพนิ่งกว่าหนูอีก
มันวิดีโอมันกดถ่ายได้ เก่งมาก
เคลื่อนตัวผ่านท่านประธานไปแล้ว
เดินเลยลูกเหยียบมา
มี การขึ้นเดินขึ้นกองนะครับขบวนถือพระบรมฉายาลักษณ์ นะครับ ของคณะสีฟ้า ขบวนเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหมาในชุดสดใสนะครับ สีฟ้า เดินหน้าสเตเชียเป็น Blue Royal นะครับ ตามด้วยขบวน leader นำโดยแม่สีครับ
เอาแม่สีนะคะ
แม่สีนะครับนำมาเลยครับ
คุณครูปุ้ยนะคะ
ครูปุ้ยครับ
ครูปุ้ยไม่ธรรมดานะคะ ไม่ธรรมดา
โอ้โหทำความเคารพต่างๆ
ค่ะแล้วก็จูงไป
นะครับ <laughs>